เอาล่ะ เราเลี้ยงลูกมานะ สักพักหนึ่งประมาณเริ่มสักขวบเนี่ย เริ่มสักขวบ เอ๊ะ ยังไม่มีคำเลยนะคะ ยังไม่มีคำเลย แล้วก็ ยังพูดแม่พูดพ่อไม่ได้เลย มัมมัมก็ยังไม่ได้เลย อันนี้ต้องเริ่มคิดแล้วนะ ต้องคิดให้เยอะละ นะคะ บางครั้งก็แค่พูดช้า แต่ ถ้า อยู่ดีๆ ถอยหลังปุ๊บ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 เนี่ยสิ เราจะเริ่มเป็นกังวลแล้วนะคะ การพูดช้าของเด็กบางทีก็มาแบบ เขาก็เล่นดีนะ เขาก็สนุกดีนะ เขาก็สบตาดีนะ เขาก็รู้สึกว่า ลูกก็ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็ปกตินะ ลูกอยากกินอะไรลูกก็ ไปหยิบลูกก็ไปเปิดตู้เย็น ลูกก็ทำนู่นทำนี่ได้ เอ๊ะก็ปกตินะคะ ส่วนมากเราก็จะได้เห็นแบบนั้น แต่คราวนี้นะคะ มันมีความเสี่ยงประมาณเมื่อสักขวบกว่าพัฒนาการลูกถอยลง หลายๆบ้านเคยเป็นไหมพัฒนาการลูกถอยลง อยู่ดีๆความก้าวหน้าถดถอยถดถอย จากพูดได้ จากสื่อสารได้ จาก bye bye เป็นกลายเป็น bye bye แบบนี้ อันนี้ไม่ถูกแล้วนะ จากที่เคยเรียกพ่อเรียกแม่ได้แล้วก็ไม่เรียกอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ จากที่เคย สื่อสารได้สบตาเล่นสนุก แล้วก็กลายเป็นเก็บตัวเงียบไม่สนใจใครเรียกก็ไม่หันไม่สบตา อ้าว อันนี้เริ่มแย่เข้าไปอีกนะคะ หลังจากนี้ เมื่อเรามาเจอเหตุการณ์นี้เรายังต้องมาแยกอีกว่า อันนี้แค่ลูกพูดช้า หรือลูกพัฒนาการช้า พูดช้าพัฒนาการช้า หรือเป็นออทิสติกเทียม ใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านก็จะงงๆ เอ้าออทิสติกเทียม ออทิสติกแท้ต่างกันยังไง แล้วไปอ่านนะเห็น ลูกเดินเขย่งเป็นออทิสติก ลูก เล่นมือตัวเอง เป็นออทิสติก ลูก เรียงของเป็นออทิสติก ลูกอะไรอีกอะที่คุณพ่อคุณแม่มักจะกังวลอะเนาะ กอดไม่ได้เป็นออทิสติกอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆ อาการเหล่านี้เขาแสดงบ้างก็ได้นะคะ แสดงบ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้ บางทีเขาหงุดหงิดเราเขาก็ไม่อยากให้เรากอดแบบนี้ก็มีนะคะ แต่กรณีที่ว่าเป็นเด็กพิเศษ sensory เขาไว เด็กออทิสติกต่างๆเนี่ยคือเราแตะตัวเขาแทบจะไม่ค่อยได้เลยเนาะ กอดเขาก็ไม่ค่อยได้นะคะ เล่นด้วยก็ไม่ค่อยสนใจนะคะ มีการควบคุมร่างกายอะไรหลายๆอย่างลำบากนะคะ การควบคุมร่างกายของเขาได้ไม่ดีเนาะ เช่น แขนขากระตุกนะคะ มือไม้สั่นตลอดเวลาอะไรสิ่งเหล่านี้แหละเนาะ